ขออนุญาตบอกบุญเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบจะเดินทางไปจังหวัดนครนายกเนาะค่ะ ผู้ใดว่างก็สามารถไปร่วมบุญไปเจอกันได้เนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญก็คือบารมีแม่ย่านาคเนาะค่ะ อยู่วัดเขาชะโงก แล้วก็แม่ย่าสุนันทาแม่เมืองลับแลเนาะค่ะ คือที่สุดในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ จะเป็นตัวแทนพี่น้องในการตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ งวดนี้ก็สังเกตเลขแม่ย่านาค แล้วก็เลขปู่ยักษ์เนาะค่ะ วัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะ วัดถ้ำสาริกาซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นเนาะค่ะ เพิ่นได้บรรลุธรรมเนาะค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางไปเนาะค่ะ เจี๊ยบก็จะไปทำบุญเสร็จก็จะนั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่นับถือหลวงปู่มั่นเนาะค่ะ ในเรื่องสมาธิกรรมฐานเนาะค่ะ ความเชื่อไผมันเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อกะผู้นั้นได้ค่ะ อย่างเช่นโชคลาภเช่นกันค่ะ เจี๊ยบมีศรัทธาต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะปู่ย่านาคราชเนาะค่ะ ณ สถานที่แห่งนี้ก็เช่นกันเนาะค่ะ บารมีแม่ย่านาคเนาะค่ะ คือที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งเดินทางมาปู่ย่านาคราชวัดถ้ำเขาประทุนกะประทานโชคลาภให้เจี๊ยบเรื่อยเนาะค่ะ เจ้าถ้ำก็ให้โชคลาภเรื่อยเนาะค่ะ กะบ่ได้เดินทางมากะหลายเนาะค่ะ หลายเดือนแล้วล่ะ ประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะ สำหรับคนอื่นก็อาจสิว่าบ่หลาย แต่สำหรับเจี๊ยบหลาย เพราะว่าปกติแค่เดือนหนึ่งนี่ก็หลายแล้ว เพราะว่าข้อยเดินทางไปทำบุญจังหวัดอื่นเนาะค่ะ อย่างที่เห็นเนาะค่ะ งวดที่แล้ว หรือว่างวดที่ผ่านๆมาก็มีโชคมีลาภกันเรื่อยมาเนาะค่ะ แนวทางโชคลาภบ่ต้องห่วงค่ะ ให้ได้ค่ะ แต่จะถืกบ่ถืกกะขึ้นอยู่กับอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถืกประการใดก็ให้อภัยแน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ตามนั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานกับปู่นาคราช แม่ย่านาคราช พี่น้องอยากได้สิ่งใดก็สามารถร่วมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบได้ค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณปากทางเนาะค่ะ ที่เฮาไปนั่งเรือลอดถ้ำช่วงหน้าฝนเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นตรงนั้น ตอนนี้ก็บ่มีน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็สามารถย่างเข้าไปได้เลยเนาะค่ะ เดินเข้าไปได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ซ้ายมือก็จะเป็นองค์ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง สามารถตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่เฮาจะลอดเข้าถ้ำเนาะค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง คนเฮามันบ่ฮู้ดอกเนาะค่ะ ว่าตัวเลขโชคลาภมันจะมาจั่งใด คันฮู้ปานนั้นก็ขายไร่ขายนามาซื้อเนาะค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เฮามานั่งเรือลอดถ้ำเนาะค่ะ สาธุค่ะหลวงตา บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ย่างเข้าไปได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้นั่งเรือกว่าสิฮอดพู้นพี่น้อง มาด้วยใจที่ศรัทธา มาด้วยใจที่นับถือเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเจี๊ยบเดือดร้อนในเรื่องการงานการเงินเนาะค่ะ เจี๊ยบเพิ่งได้ คือท่านปู่นาคราชแล้วก็แม่ย่านาคราชที่เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาจะขอพรใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับบุญกุศลบารมีที่เฮาสะสมมาเนาะค่ะ ถ้าเฮามีทั้งบุญและบารมีเนาะค่ะ จุดธูปหยังก็ออก ขอโชคลาภตัวใดก็ออก เชื่อข้อยนี่ ข้อยบ่ตั๋วหมู่เจ้าดอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้อยเว้าออกไปมันเกิดขึ้นมากับชีวิตข้อย ระยะประมาณนี้ก็จะเพียงคอพอดีเนาะค่ะ ตอนที่เฮานั่งเรือ อันนี้คือคลองน้ำเด้พี่น้อง คลองน้ำ เพียงคอท่วมหัวพอดี อากาศเย็นสบายค่ะพี่น้อง คือแบบ ถ้าเข้ามาภายในถ้ำคือมันแตกต่างจากบรรยากาศข้างนอกแน่นอนค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอาราม แล้วก็พาพี่พาน้องตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ เจี๊ยบเข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่าพี่น้องบางคนก็อาจจะบ่มีเวลาเนาะค่ะ ในการทำบุญเนาะค่ะ เจี๊ยบมีเวลา เจี๊ยบก็จะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปโลดบุญพี่น้อง ตายไปเฮาเอาไปได้แค่บุญกับบาปเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ท่านแม่ ท่านพ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่นางไม้เนาะค่ะ ผู้ใดที่มาก็แวะเวียนมาขอโชคขอลาภกับท่านแม่เรื่อยเนาะค่ะ คือที่สุดในโชคลาภเนาะค่ะ ทุกจุดเนาะค่ะ ศักดิ์สิทธิ์หมดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบมีเคล็ดลับเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ ผู้ใดที่แวะเวียนมาวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ จังหวัดระยองเนาะค่ะพี่น้อง ขอพรจั่งใดมันจั่งสิสำเร็จรวดเร็วทันใจเนาะค่ะ อันนี้คือความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเชื่อก็ผู้นั้นได้พี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาจะขอพรเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง อย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้เพิ่นอยู่ตามสถานที่นั้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เฮามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะค่ะ ก็จะมีบทสวดคาถามหาจักรพรรดิไว้ให้พี่น้องเนาะค่ะ สามารถสวดแล้วก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญให้ดวงจิตดวงวิญญาณได้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาสวดขอพรแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะ ถัดมาเนาะค่ะ ขวามือก็จะเป็นองค์พระนาคปกเนาะค่ะ องค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่อยากได้เรื่องโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง สาธุเด้อ ปู่ไปประเทศลาวมื้อแลงให้ลูกมีโชคมีลาภแตกสามโตเด้อ ขอให้มาเลขนั่นละปู่ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งภายในถ้ำ ยิ่งกว่าเมืองสวรรค์อีกพี่น้อง บรรยากาศข้างใน มื้อนี้ก็อาจจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เบิ่งบ่ทั่วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนื่องด้วยจะเดินทางไปอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง จะไปขอพรปู่องค์ดำอีกสถานที่หนึ่งเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่พญาศรีสัตตนาคราชเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็วนไปข้างหลังปู่เนาะค่ะ น้อมกราบก้มลงตรงองค์ท่านปู่เนาะค่ะ ขอพรได้หนึ่งข้อเนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง คือที่สุดแล้ว ก็จะพยายามเนาะค่ะ พาพี่พาน้องเบิ่งให้ทั่วทุกจุดเนาะค่ะ อาจจะมีตกหล่นบ้างก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบก็มาวัดถ้ำเขาประทุนบ่อยเนาะค่ะ พาพี่พาน้องมาทำบุญบ่อยอยู่เนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุน ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ข้างในก็จะเป็นองค์ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาจจะบ่ได้เข้าไปเนาะค่ะ ตรงนั้นก็จะคล้ายปากงูเนาะค่ะพี่น้อง ที่อ้าปากลงมา ตรงนี้ก็จะคล้ายๆเศียรงูเนาะค่ะพี่น้อง ความสวยงามเนาะค่ะ ความสวยงามแล้วก็ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ โอ้ย จะแม่นเอาแป้งเอาหยังมาลูบแม่คักแน่แท้ อีปู่อีย่าเอ้ย ขอพรโชคลาภเนาะค่ะ ขอแนะนำเนาะค่ะ อย่าเอาแป้งมาถูแม่เถาะ มันจั๊กจี้เนาะค่ะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานหรือว่าจุดธูปดีกว่าเนาะค่ะ ดีกว่าที่จะเอาแป้งมาลูบจั่งซี้เนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง เว้าติดเว้าขัดแหน่ ขอโทษขออภัยค่ะ เจี๊ยบกำลังเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง คือบ่ได้ย้านอิหยังดอก เพราะว่าข้อยมาจนชินแล้วแหม มาจนเป็นเหมือนเฮือนเจ้าของอะ เพราะว่ามันก็มีความปลอดภัยเนาะค่ะ เพิ่นก็ติดกงติดกล้องไว้ตามจุดต่างๆ อยู่พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำขององค์ท่านปู่นาคราชเนาะค่ะ ผู้ใดที่มักเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภอย่าลืมเนาะค่ะพี่น้อง ขอดีๆ พี่น้อง อิหยังก็ตามแต่ถ้าเฮาขอบ่เหนือแฮงกำของเฮาจั่งใดก็ได้ ก่อนที่จะเข้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะ ลูกหลานขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ชีวกโกมารภัจจ์เนาะค่ะ ขอในเรื่องโชคลาภก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ที่สำคัญคือเน้นทางสุขภาพร่างกายเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ร่างกายแข็งแรง เงินทองก็สิตามมาเนาะค่ะ ถ้าเฮามีแฮงเฮ็ดงานจั่งใดเฮาก็มีเงินเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะ ผู้ใดที่แบบเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะค่ะพี่น้อง ที่หาสาเหตุบ่พ้อเนาะค่ะ สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับองค์ท่านปู่ชีวกโกมารภัจจ์ได้เนาะค่ะ คือที่สุดเนาะค่ะ ในเรื่อง ยาเนาะค่ะพี่น้อง ยาสมุนไพรเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งยาสมุนไพร ทั้งเวทมนต์เนาะค่ะพี่น้อง ต้องปู่ชีวกโกมารภัจจ์เนาะค่ะ กายวาจาใดเว้าบ่ถูกบ่ควรเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย ขออโหสิกรรมพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเคยมานั่งสมาธิแผ่เมตตา มาทุกครั้งต้องมานั่งตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือหลวงพ่อโสธรเนาะค่ะ แล้วก็จะมีองค์ปู่หรือว่าแม่ย่าเนาะค่ะ ข้างหลังถ้ำตรงนั้นก็จะเป็นองค์แม่ย่าขาวเนาะค่ะ ข้างหลังหลวงพ่อโสธรคือศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งมีความสวยงาม คือแบบ คืองามอีหลีเนาะค่ะ ขนาดแนมในกล้องก็ยังส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องมาสัมผัสเบิ่งแบบจริงๆ จะแบบคือที่สุดเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง คือแบบบ่ได้ปรุงแต่งเลยเด้ ธรรมชาติแบบเพิ่นสร้างสรรค์เพิ่นเฮ็ดมาอีหลี ธรรมชาติอีหลี หลังจากที่เฮานั่งสมาธิแผ่เมตตาตรงนี้เสร็จเนาะค่ะ อย่าลืมมาก้มตรงนี้เนาะค่ะ คือแบบสื่อไปถึงน้ำตกเพชรเลยเนาะค่ะ การที่จะขอพรแม่ย่า บางเทื่อก็อาจจะบ่สะดวกไปน้ำตกเพชรเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงขององค์แม่ย่าขาวของเฮาเนาะค่ะ สาธุ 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 ตรงนี้เนาะค่ะ ทางขึ้นทางลง ตรงนี้เนาะค่ะ หลังจากที่เฮาแผ่เมตตาเสร็จ ยื่นมือเข้าไปแล้วก็ขอพรเปิดโชคเปิดลาภได้ มันจะเป็นช่องลมเนาะค่ะ ทางขึ้นทางลงของแม่ย่าขาวทะลุไปถึงน้ำตกเพชรเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะ ปากทางตรงนี้ก็จะเป็นปากทางเข้าไปสักการะขอพรท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการขอพร เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้ว เจี๊ยบก็จะขอตัวกลับก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องไปอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาก็บ่ค่อยอยากให้เอาเหรียญมาไว้จั่งซี้ดอก เพราะว่ามันเหี่ยลงมันก็เนาะ เหรียญก็เป็นรูปในหลวงในหลวง เอาไว้มันก็รกซื่อๆ ข้อยว่าบ่ต้องเอามาตั้งดอก ความคิดไผมันเนาะ อันนี้คือความคิดของข้อยเอง รอบๆ นี้ก็จะเป็นองค์ปู่นาคราช แล้วก็พระต่างๆ เนาะค่ะ ที่เพิ่นนำมาตั้งไว้ เพิ่นสมหวังแล้วก็เอามาแก้บนเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำของท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง จุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดเนาะค่ะ อยู่ ณ วัดถ้ำเขาประทุน จุดที่เฮาจะขอพร ขอโชคขอลาภจากท่านปู่เนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เจี๊ยบเดินทางมาเดือดร้อนการเงินเนาะค่ะพี่น้อง ขอท่านปู่มื้อนี้ ขอมื้อนี้ได้มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะบ่หยิบแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาจะไปวัดถ้ำสาริกาอยู่ เฮามาบอกกล่าวท่านปู่ว่าเฮาจะเดินทางไปวัดถ้ำสาริกา ขอบารมีท่านปู่ซ่อยเหลือตอนที่เฮาจุดธูปเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำสาริกาให้แตกสามโตตรง สองโตบนล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวขอเพิ่งบารมีท่านปู่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะอธิษฐานจิตเพื่อพี่น้อง FC พี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่เคยร่วมทำบุญสร้างบารมีมานำกันค่ะพี่น้อง